สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้ ตอกพรานหวังปีหกห้าออกแล้วเด้อครับ อันนี้เป็นตอกไต้ติ๋วครับ ชุดตอกไต้ติ๋ว อ่อนๆครับ ตอกไต้ติ๋วอ่อนๆ สั่นง่ายครับ อันนี้เป็นชุดตอกติ๋วครับทางนี้ สนใจก็ ทักแชทเข้ามาเลยได้ครับ สอบถามได้ครับ อันนี้สี่สิบห้าเซนครับ ไต้ติ๋วยาวอยู่ มันเป็นตอกสี่สิบเซน ชุดหมู่นี้เป็นตอกสี่สิบเซนครับนี่ หมู่ติ๋วไต้ติ๋วหมู่นี้ อันนี้สี่สิบสาม อันนี้สี่สิบห้าเซนครับ มักสั้นมักยาวก็สั่งกันเข้ามาเลยครับ มีบริการเก็บปลายทางครับ สั่งปุ๊บส่งปั๊บเลยครับนี่บ่ได้รอคิวถึงฤดูกาลได้รอคิวเลยครับ สั่งตอนนี้สั่งได้สั่งได้เลยครับนี่ คลิปนี้ให้ชมกันส่ำนี้ก่อนเนาะครับ สวัสดีครับ